สวัสดีครับ ช่องพ่อน้องหมิว
อืม
ลำเพลิน show official
ใช่หรอบอก
อืมอ่าโอเค สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ ตอนนี้เรามาถึงโดมแล้วนะคะ จอจากคลิปว่าหันนะคะ ที่เข้าไปในอาหารปลาไปไหว้พระมานะคะวันนี้เข้าไป
อืมนี่ลูก
ตอนนี้เข้ามาหอดโดมแล้วนะคะเข้าจะสิ่งที่เข้าสี
อันนึงนะพวงหนึ่งก่อนซื้อมาฮะ
สิ่งที่เข้าสีคิดพอเป็นอย่างแรกนะคะก็คือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโดมนะคะ
เอาลูกอ่ะ
เราสิไปไหว้พระพิฆเนศ
แม่นเพิ่นบ่ได้มาโดนแล้วครับ
แม่
<coughs>
ไหว้พระพิฆเนศ
เพราะว่าก็ หนึ่ง สองสาม
นับถือ
อาจสิมาซ้อม แล้วก็ ห้า หก เจ็ด อาจสิเดินขึ้นไปทางพัทยาทางกรุงเทพก็เลยได้มาไหว้เพิ่นครับ
ไหว้พระพิฆเนศนะคะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ลูกนี่ก่อนนี่ลูกกันไปตังไว้เป็นก่อนเดี๋ยวเด้อเอาหลอดหลอดไว้นั่ง
ไม่มี
จากไหว้เพิ่นนี่แล้วก็ไปไหว้ศาลปู่ศาลย่าครับ
ที่ฐานแล้วเด้อลูกเด้อได้ดีเด้อ หลักก็หลักก็บอกหอยในมือค่ะเอาหอยไว้ในมือที่มันลูกว่าหอยไว้บ่
หนูก็ใส่เกือบแล้วมา
<laughs>
<laughs>
เอาไป
วันนี้
เขาไปไหว้ร้านดูสิ
ไปไหว้ปู่ย่า เอิ้นใส่น้องแหน่นั่น
อ๋อ
อืม
ร้านที่สองเจอเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวมาทางพี่เด้อลูก อื้อฮือ โอ้ ไปเอาซื้อหยังมาน้อเป็นถุงเป็นถุงอยู่พู้น
เนี่ยร้ายนะมา
อืม
แม่ก็บอกลาละตัวว่าให้คิดดี
ก็เป็นอย่างมันก็คิดดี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 แต่เฮาคิดพลาดนะ
สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แป๊ว วัดว่าหันลุงแม่ <chuckles> ไปไหว้ปู่ย่าครับ หลังจาก เปิดวงแล้วก็โดนๆมาเทื่อหนึ่ง แล้วทีนี้เพิ่นอยาก ว่าซื้อดอกไม้มาไหว้ ปู่ย่านำไหว้พระพิฆเนศนำ
กลางอะไรก็ได้ เราทำที่เป็นอย่างนี้
อืม
มามึงเลย
เอาใส่สารกลางก็ได้ลูก
กลางก็ได้ลูก
อือ ได้หลอดมานำบ่
บ่เลย
โอ้เปิดฝาไว้กัน ห้อยเลยลูกเออ นี่ครับมาไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อนไหว้พระพิฆเนศก่อน นะครับ
หาเบิ่ง หาเบิ่งเพิ่นเต้นอยู่
เออ <chuckles> อืม
ตุ๊กตา
ไม่ได้สาดี มันเป็นบ่หนาวบ่มีลมบ่มี
มื้อนี้อากาศพอดีพอดีเลยบ่หนาวบ่ร้อน อืม
ผ่านพ่อโจกวางคักเลยเนาะ
อืม
เกิดทีกวางเลยเด้ คิดไปเลย อือ
ปิดปิดเพลง อืม
โอ้ยคุณกวาง
<laughs>
วันนี้จะมีทรงผมใหม่มาอวดแล้วนะ
<chuckles> อันนี้สีทรงผมใหม่บ่
<laughs> หันหน้ามาสิ
หันหน้ามาหน่อย
หันหน้ามาให้แม่ดูพ่อพ่อแม่แม่ดูหน่อยสิ
อืม
ทรงผมใหม่
<chuckles>
ทรงผมทรงใหม่
ทรงผมใหม่
อืม
กับผมทรงใหม่
ปานยาง เอาน้องคือบ่ได้ไปนำอั่นบ่ฮึ อืม
อันนี้แบบว่าอ่าถ้าเฮ็ดดีๆมันก็สิงามอันนี้มัน
เออ
นี่ไงต้องรีดก่อน
อืม
นั่นดิ เอิ้นกันนะใส่ชุดแม่นไหม นั่นนะ
ลำเพลินลำแพน
ลำเพลินลำแพน
ไปไหนคะ
เออ อืมเอาไปถ่ายรูปกับน้องกันนะ
มากันหน่อยไหมแล้ว
เร็วไปถ่ายกับน้องกัน
มามา
ขอถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้เออ
เอาบ่เข้ากล้องได้อยู่บ่
ฮะ
ได้
เข้ากล้องได้อยู่บ่
ได้
ได้
ได้เลยเนาะ
อันมันถ่ายวิดีโอบ่บ่
แม่เข้าไปติล่ะ แม่เข้าไปเออนี่เอ๊ะสวย
ถ่ายรูปด้วยด้วยนะด้วยนะคะ
ถ่ายรูปด้วย
หนูอยู่อนุบาลไหน
เดี๋ยวนะ
หนูอยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
หนูอยู่ปหนึ่งน้อง
น้องล่ะ
วันหนึ่งแล้ว
ล่ะคะ
น้องอยู่อนุบาลหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายรูป
หนึ่ง อ่ะยิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะ
หนึ่งสอง นี่ นี่
ค่ะ
ไปไหนลูก
ค่ะ
หนูใส่รองเท้าถูกไหมน่ะ
เฮ้ย
ถูกไหมคะรองเท้า
สวยเลยชุด
มาเอากับแม่ ถ้าไม่ไปใส่ก็มีแต่
<laughs> ค่ะอืม
โอเคแม่รับทราบแล้วของก็มาแล้ว
อืม อืมอืม <laughs> อืม
อุ๊ยไปหาคลิปมาติดตาม
วันนี้มาก่อน วันนี้มาก่อนแม่นบ่
หืม
เดี๋ยวจักหน่อยพ่อเลยขับรถมาหั่นแม่นเอ้าปิดคลิปให้หน่อยจ้า
เข้ามาก่อนตลอด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะคะพ่อแม่เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวครู่ก็มาแล้วค่ะบัดนี้สิซ้อมแล้วเพราะหกโมงเพิ่นก็เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าค่ะ